ช่วยกันคิดนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดหรือเปล่า เชื่อได้ว่าทุกครั้งเนี่ยนะคะของการทำรายการจุดเดือดในอาทิตย์หนึ่งจะต้องมีมาสักครั้งหนึ่งที่มีข่าวของการสั่งของออนไลน์แล้วก็ได้ของ 1 คือไม่ตรงปก
อืม
2 คือได้ไม่ตรงตามที่ต้องการจำนวนปริมาณหรือขนาดอะไรก็แล้วแต่ แต่ครั้งนี้ค่ะ สาวคนหนึ่งสั่งไฟฉายแม่กำลังเป็นชาวสวน
อ่า
สั่งไฟฉายที่
ไฟฉายคาดหัวไฟฉายส่องกบตอนนี้ฝนตกหนักมากเราไปส่องกบส่องเขียดกัน
แม่จำลักษ
ก็คือสั่ง
ณะของไอ้เจ้าไฟฉายนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคล้ายๆเข็มขัดรัดนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋อไฟฉายอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ก็เนี่ยง่ายๆค่ะ
แต่สาวรายนี้อ่ะ สั่งไฟฉายที่มันมีคาดตรงเนี้ยแต่สิ่งที่ได้รับมาเป็นเซ็กทอย
อ่า เซ็กทอยของผู้หญิงหรือของผู้ชายคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับข่าวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการสั่งของออนไลน์นะคะของคุณของคุณจิราพรมรกตอายุ
อ่า ค่ะ
45 ปีนะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดกระบี่เขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนบ้านเนี่ยที่ซื้อไฟฉายคาดศีรษะมาจากทางออนไลน์จริงๆอ่ะราคามัน180 บาทแต่วันที่เขารับของอ่ะเขาต้องจ่ายเงินถึง240เขาก็สงสัยอีก40 บาทเป็นค่าจัดส่งหรืออะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องบวกตั้งแต่วันที่คุณคลิกสั่งซื้อแล้วนะคะทีนี้พอเปิดมาโอ้โหมือทาบอกตกใจเลยว่า
ใช่
ฮัลโหลมันไม่มีแม้กระทั่งสายเข็มขัดไม่มีไฟฉายไม่มีอะไรเลย
<laughs> เออเออดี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 
แต่เป็นเซ็กทอยหรือว่าคนอาจจะรู้จักกันในนามของดีโด
ดีดี อ่าดิวโด
เป็นของเล่นของผู้หญิงเขาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็เอาไปยังไงรู้ไหมเอาไปให้ข้างบ้านข้างบ้านเขาเอามาทำอะไรล่ะ
ค่ะ อื
มาให้ตั้งโอสิ
ม ให้คือให้เลยเหรอหรือว่าเขาไม่รู้ว่าคืออะไร
เอาไปให้ข้างบ้านเลยเขาบอกเขาไม่ได้ใช้ปรากฏว่าข้างบ้านว่าฉันก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันสรุปแม่รู้ไหมว่าตามต่างจังหวัดแบบนี้หน้าบ้านเขาจะมีโต๊ะแบบเรียกว่าขนำหรือว่าแคร่นั่งเล่นหน้าบ้านอ่ะนางเอาไปวางไว้ที่แคร่เลยจ้ะใครจะเล่นใครจะ
อ๋อเหรอ เออเลิศ อืม อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็กลายเป็นเรื่องตลกขำขันของคนแถวนั้นไปอ่ะ
อืม
เนี่ย
จริงๆแล้วต้องถามแบบนี้
แต่ ถูกนะ240
240ถือว่าถูกมาก
ถูก
แล้วก็คือใส่ถ่านได้เหมือนกันคล้ายๆไฟฉายส่องกบใส่ถ่านได้นะ
อันนี้มีเพียงอย่างเดียวที่เหมือน
เรืองแสง
ที่มีการใช้งานเหมือนกันคือใส่ถ่านเหมือนกัน
ใส่ถ่านเหมือนกัน
แต่ประโยชน์ไม่มีเลยนะ
อืม
เพราะว่าไอ้เจ้าเซ็กซ์ทอยตัวนี้มันไม่ได้มีไฟส่องสว่างอะไรขนาดนั้นไง
อ๋อ
เออไปส่องก็ไม่ได้อ่ะ
แต่ต้องถามแบบนี้ว่าในกรณีการช้อปปิ้งออนไลน์แบบนี้เนี่ยเราจะแจ้งความหรือดำเนินคดีกับผู้ที่ส่งของมาผิดหรือว่าคิดเงินในราคาที่เกินจากที่เราคลิกสั่งได้ไหมคะ
ค่ะ นี่ไงเขาบอกมาเลยว่าหลังจากที่คุณรับสินค้านะคะตั้งแต่ยังไม่เปิดกล่องนะเอาเป็นว่าคุณเริ่มถ่ายอัดคลิปวิดีโอตั้งแต่ พนักงานที่มาส่งของเคอรี่อะไรก็ตามเนี่ยยื่นกล่องให้คุณแล้วคุณอัดคลิปเลยเอาละค่ะต่อจากนี้ไปจะทำการเปิดกล่องนะคะทุกครั้งแล้วคุณก็เปิดมาแล้วก็ทำการถ่ายเลยว่าโอเคของได้รับตรงตามที่สั่งไหมปริมาณทุกอย่างถูกต้องนะถ้าถูกต้องเรื่องนั้นเงียบไปแต่ถ้าไม่ถูกต้องคลิปวิดีโอนั้นคุณสามารถใช้เป็นหลักฐานหนึ่งเลยส่งกลับไปยังร้านค้าที่คุณสั่งซื้อถ้าเขาไม่ดำเนินการหรือว่าเปลี่ยนของให้หรืออะไรก็ตามนี่แหละค่ะอาจจะเป็นหลักฐานที่ใช้ในการดำเนินการทางกฎหมายได้แล้ว
อืม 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 แต่ถ้ามองมุมกลับปรับมุมมองใหม่ถ้าเราซื้อสินค้าวันหนึ่งเนี่ยนะ 10 ชิ้น
ค่ะ อ่ะ
คุณจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอแบบนั้น10 ชิ้นเลยเหรอถือว่ามันค่อนข้างเหนื่อยนะ
แต่ต้องบอกว่าเคยได้คือบางร้านนะเขาน่ารักหรือว่าเขาอาจจะเจอลูกค้าแบบนี้เยอะแม่เขาจะมีการ์ดอะเหมือนคล้ายๆนามบัตรอะค่ะเขาก็จะมีโปรโมชั่นอะไรของเขาแนะนำชื่อร้านของเขาแล้วเขาจะมีแบบหมายเหตุไปข้างล่างเลยว่า
ค่ะ อืม
กรุณา ถ่ายวิดีโอก่อนแกะก่อนรับสินค้าทุกครั้งเพราะว่าบางทีแล้วอาจจะมีบางเคสนะแม่
อ๋อ อ๋อ อืม
ตัวเองได้รับของตรงแต่กลับไปปั่นป่วนวุ่นวายกับทางร้านอันนี้ก็มีอันนี้เราก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายเข้าใจทั้งทางลูกค้าด้วยเข้าใจทั้งทางร้านค้าด้วยอันนี้เพื่อ
อืม อืม ค่ะ
แฟร์ๆก็อัดคลิปไว้เลยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าในระยะยาวเราจะไม่รู้สึกว่ามันยุ่งยาก
อืม ใช่ เวลาซื้อของครั้งต่อไปก็ระมัดระวังกันให้ดีด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูของให้ตรงปกแล้วก็รับของให้ตรงตามที่เราสั่งด้วยนะคะอ่ะมาเรื่องต่อไปกันดีกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาจริงๆหลังจากที่ปูปรายากลับมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วค่ะน้องปูเนี่ยก็ทำบุญวันเกิดรวมไปถึงค่ะก็เดินทางไปที่นั่นไปที่นี่ไปหาคนในครอบครัวล่าสุดค่ะคุณผู้ชมขาใน
ค่ะ ค่ะ อืม
Facebook ใน Instagram ของปูปายารถทัวร์มาจอดหาปูปายามารับเรียบร้อยแล้วเพราะปูปายาค่ะคุณผู้ชมขามีการโพสต์ข้อความนะเพราะน้องปูเนี่ยคือตัวแทนของทูตสันทวไมตรี UNHCR หรือว่าสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
อืม
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีการโจมตีมีการแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาใน Facebook ใน IG ของน้องปูปายาเยอะมากๆถึงเรื่องความเหมาะสมและไม่เหมาะสมอย่างเช่นกรณีเมืองไทย
ค่ะ
มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นหรือว่ามีม็อบเกิดขึ้นรวมไปถึงมีการทำความรุนแรงกับประชาชน
อืม ค่ะ อืม
แต่น้องปูเนี่ยไม่มีการโพสต์ข้อความใดๆเลยก็มีหลายๆคนเนี่ยก็พยายามไปเรียกร้องว่าน้องปูในขณะที่ปูเนี่ยคือตำแหน่งนะทูตสันทวไมตรีแต่ทำไมปูไม่โพสต์ข้อความเหล่านี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดค่ะปูปายาก็มีการโพสต์ข้อความ ว่าตัวเองเนี่ยกังวลใจต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาซึ่งเป็นผลทำให้ความทุกข์ทรมานและการพลัดถิ่นของผู้คนมากมาย
อืม ค่ะ
ทัวร์เลยลงกลับไปอีกรอบนึงว่าอย่าลืมนะ โพสต์แสดงความคิดเห็นในประเทศอื่นๆประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่าลืมประเทศตัวเอง
อื
อันนี้คอมเมนต์เข้ามามากมายเลยนะบอกว่า
ม
save ประเทศอื่นได้แต่ไม่เคย save ประเทศตัวเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะให้คนที่เป็นกระบอกเสียงหรือว่าคนที่เป็นดารานักแสดงเนี่ย
ค่ะ อืม
แสดงความคิดเห็นตามความรู้สึกของเราอันนี้เราก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีแสดงความรู้สึกแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเข้าใจแหละว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ต้องดูบริบทในการโพสต์ต้องดูเรื่องราวที่เราโพสต์สื่อถึงอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งสำคัญรวมไปถึงค่ะคนที่อยู่หน้ากล้อง
อืม ค่ะ
พูดเสียงดังกว่าคนที่อยู่หลังกล้องอยู่แล้วนั่นหมายความว่าดารานักแสดงเนี่ยเวลาจะโพสต์อะไรก็ต้องคำนึงและระมัดระวังรวมไปถึงค่ะก็คือเป็นตัวแทนของหลายๆคนด้วย
ใช่นะคะอ่ะก็เวลาจะโพสต์อะไรถึงแม้ว่าความคิดเราจะคิดต่างนะคะแต่การโพสต์ในทิศทางลบในสื่อที่เป็นพื้นที่ของเขาอันตรายมันจะอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนโพสต์และกันก่อนคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ อืม ใช่